เฮียัง
โลโลโล
เฮนะไปเลยนะอาปาพี่อุ๋ไป
ครับก็ยินดีมากๆรู้งานปะ
เอาพี่อุ๋วันนี้ ยี่สิบเก้าปีวัตสันเป็นไงบ้างวันนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลอง
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเราได้มาอีกแล้วนะครับในปีที่เก้าของวัตสันเพราะว่าวัตสันก็อายุมากกว่าผมอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้ได้แบบว่าได้เห็นวัตสันแบบว่าเติบโตแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเพราะว่านอกจากวัตสันจะเติบโตแล้วเนี่ยก็คือ ก็รวมเรียกได้ว่า partner เองก็เติบโตไปด้วยแล้วก็ยิ่งวัตสันเติบโตเท่าไหร่ลูกค้ารู้สึกว่าจะยิ่งได้สิ่งดีมากขึ้นไปเท่านั้น
เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นร่มโพล่มไทรยังไงฮะ
ขอให้วัตสันเป็นร่มโพล่มไทรให้ผมได้อยู่ใต้ร่มเงาก็พอครับ
เอออ่ะคืออยากให้อวยพรนิดนึงเนาะสำหรับก้าวเข้าสู่ปีที่สามสิบ
ครับ
อวยพรให้นิดนึง
ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับผมในตลอดระยะเวลาสามสิบปีที่ผ่านมาและดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัววัตสันเองหรือว่าพนักงานทุกคนนะครับแล้วก็คู่ค้า partner ทุกท่านรวมถึงลูกค้าด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนอย่าลืมไม่ว่าจะไปช็อปที่ไหนไม่รู้จะไปช็อปที่ไหนเดินเข้าวัตสันไปซื้อลิป Maybelline ได้ครับผม
เออไม่ได้เอามา เอายังไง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 
เอามา นี
เอ่
และอย่าลืมไปซื้อใหม่สีใหม่นะครับนี่นะครับผม
อไทย สีมันจะเป็นยังไงจ๊ะ
Super Stay ครับผม Super Stay Vinyl Ink นะครับสีสวยมากเอาจริงสีสวยจริง
ออกไปเลย เออเออเออ
ทาเนี่ยครับพันทัช
เออ
ไม่หลุด
จุ๊บจุ๊บได้
จุ๊บได้ไม่หลุด
ไม่ติด
ไม่ติดครับผม
เออ อ่ะโอเคอ่ะแต่พูดถึงเมื่อกี้อีกเหมือนเป็นเจ้าป่าป่าบุญทุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยประมูลโอ้โหยอด
ครับ
ยังไงสู้เขายังไงบ้างเมื่อกี้
ปีที่แล้วใช้คำว่าไม่รู้ตาสีตาสา
<laughs>
แล้วก็ประมูลไปเขาบอกว่ายังไงคนก็สู้อยู่แล้ว
เออ เออ
กลัวเหมือนกันมันจะจบที่เรา
เออ
แต่ก็ดีใจที่ครั้งที่แล้วไม่จบที่เรารวมถึงครั้งนี้ด้วยครั้งนี้แอบเก่งกว่าครั้งที่แล้วกลัวมันจะจบที่เราเหมือนกัน
อ่า อ่า เออ
แต่ว่าหูแต่ว่าสุดท้ายจบไปเยอะเหมือนกันนะครับ
คือวางวางเกมมาดีใช่ไหมรอบนี้
คิดว่าคิดว่าลูกค้าคู่ค้าทุกคนมีกำลังซื้อมีกำลังที่จะใจที่จะบริจาคอยู่แล้วอย่างที่พี่วอบอกว่าทุกคนมีออร่าบุญ
เออ อ่า อ่า
ผมก็เห็นถึงออร่าบุญนั้น
เออ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยสู้ไปแล้วกันให้ทุกคนมันได้แบบสนุกสนาน
เออไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยากได้น้องไปให้ใครหรือเปล่านะเพราะเพราะรอบนี้น้องตัวใหญ่มากเลย
รอบที่แล้วก็ใหญ่เหมือนกันครับ
<laughs>
แต่ว่ารอบนี้ก็จริงๆก็ถ้าถ้ามันจบที่เราเราก็โอเคครับเพราะว่ารู้สึกว่าเงินที่ทำเงินที่ได้ทำมันก็เป็นการทำบุญด้วย
เออ เอออ่ะพูดถึงเนาะตอนนี้แบบว่าผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะยังไงฮะสำหรับแต่คนลุ้นมากเมื่อไหร่จะมีมาใหม่
ก็ตอนนี้ The Wicked Game กำลังจะออนแล้วนะครับผมก็ใกล้ที่จะออนแล้วนะครับเดือนหน้าแต่ว่ายังไม่ระบุระบุไปยังไงยังยังไม่ระบุวันออนแต่ว่าถ่ายจะเสร็จแล้วเหลือแค่แบบ
อืม ใช่ เออ
สามถึงสี่ คิวอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นผลงานกับน้องออฟโรดครับเป็นซีรีส์แบบตัว mainstream เลยจากทางวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ ยังมีผลงานอีกที่ปีหน้าจะได้ดูกันซึ่งตอนนี้กำลังทำ กำลังดำเนินการอยู่และคิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรอได้ดูกันอีกเยอะเลย
ผลงานเพลงหลายๆคนคาดหวังว่าเออจะมีอะไรมาลบละลายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้อาจจะพอก่อนละ <laughs> ปีนี้เยอะปีนี้ถ้ารวมๆกันแล้วก็ประมาณห้าเพลงละปีหน้ารู้สึกว่าถ้าออกมาประมาณอีกสักห้าเพลงก็โอเคคิดว่าอะไรจะล้มละลายได้ไหมหรออันนี้ต้องต้องดูแล้วเพราะเรารู้ก็รู้สึกว่า
อ่า
เวลาเราไป on stage แค่ละลายเพลงเดียวก็หอบแล้วนะฮะ
อ่า
มันทำให้เรายังคงแข็งแรงได้แบบนี้แต่คงทำแหละครับแล้วว่า จริงๆแอบคุยกับออรสออรสบอกว่าอยากทำเพลงคู่กับพี่อีก
อ่า
ใช่ผมก็
อยากอยากเป็นแนวไหนอยากเป็นแนวไหน
รอบนี้คิดว่าแบบเอ่อคิดว่าจะแบบมันๆบูบูเต้นๆเลยครับคิดว่ามันเป็นเป็นพวกเราสองคนเลย
เออก็คือเป็นออก step ทั้งคู่เต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเอ่อเหมือน feel ประมาณแบบว่า อ่าถ้าเป็นสมัยก่อน ก็ต้องเป็น อะไรอ่ะฝันดีฝันเด่น
โอ้โหหนูก็ย้อนเยอะไป
ย้อนเยอะไหมล่ะฮะ
เยอะไป
แบบว่าแบบก๊อปไม้เพลงประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าเพลงมันต้องเป็นแนวนั้นแล้ว
อ่าเออ
ต้องมาแล้ว
แต่แต่แต่ก็รอรอดูเนาะมันมีข้อสรุปมันยังหรือว่าลองคุยกับ ออฟโรดยัง
ก็
ว่าถ้าว่าถ้าจะทำมันจะต้องเป็นประมาณเนี้ย
อยากทำอยากทำแต่ว่าคุยกันแล้วว่าอยากทำประมาณนี้แหละ
มันมีเพลงอยู่ในสต็อกไว้อยู่แล้ว
ไม่มีครับ
ใหม่เลย
มีใครอยากทำให้ไหมฮะ
ประกาศตรงนี้
ไม่มีไม่มีสต็อกเลยครับตอนนี้ก็ออฟโรดเองก็ลุยงานหนักมากผมก็ลุยงานหนักมาก
โอ้งานโกอินเตอร์ล่าสุดก็ไปร่วมแต่จะจะมีไปร่วมงานโกอินเตอร์ไหมสำหรับปีนี้หลายคนคาดหวัง
อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่ามีปีหน้าคาดว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าปีรอบนี้ปีนี้จะมีการไป fan meet ต่างประเทศหรือเปล่าส่วนการร่วมงานกับต่างประเทศเนี่ยต้องรอดู เราดูแปลว่าอะไรอาจจะมีหรือไม่มีเอออาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้
อ๋อ อ่ะพูดถึงอีกนิดนึงคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อนมาเอสวิลเลียมเอสอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็ขึ้นไปสร้างตำนานไปแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นไงบ้างหลายๆคนก็ชอบ moment แบบเราอะชอบไปแซวเขา
ผมมีความสุขนะเวลาผมได้พูดความจริง
ใช่ไหมไปเป็น shipper เหรอ
ใช่แบบว่าคือเรื่องนี้แบบผมก็ไม่ขออนุญาตด้วยแล้วแค่คิดว่าเขาก็เขินนะ
เออเออ
เอออาจจะคนอย่าว่าคอนเซ็ปต์อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดได้ ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นเหงื่อเหงื่อความภาคภูมิใจฮะ
ได้ไหมได้ไหม
เขาเรียกว่าประกายประกายสีเพชร
เออ
ก็
เนี่ยเราก็เอาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ฮอปเขาอีกแล้วอ่ะ
คือพวกผมอะ จะมีเหมือนถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนคือสมาคมน้ำชาป่ะที่ต้องไปนั่งแบบว่าปรับทุกข์กันเหมือนพวกพี่เวลาทำงานเสร็จก็ไปคุยผมก็จะแบบว่าเอ้ยเราจะมีสถานที่ประจำแก๊งพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออมันเวลาเราทำงานมันก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วเนาะก็ไปต่างคนต่างมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็วันนั้นแหละก็แบบเออ
เออ
ก็เป็นคำพูดคำพูดแบบว่าเอ็ดบอกว่าแบบ เออแบบพอตั้งแต่พอทำงานกับวิลเลียมเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะ
อ่า
ทำให้รู้สึกอยากมีใครสักคนหนึ่ง
อื ม
เราก็เออวะ
เลยเราอ่ะ
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
เออแล้วเรายังไงก็คือฮอปไปเลยตอนนั้น
ก็คือผมก็จำเลยครับ
เออ
เป็นคำพูดนี้ไม่ได้ปรุงแต่งสาบานได้เลย
แสดงว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดที่จะได้ยินจากปากเลยใช่ปะ
แบบ
ใช่เพราะเขาที่เป็นคนเป็นคนไม่เปิดใจนะถ้าทุกคนรู้แบบได้ทุกคนที่ดูมาเพื่อนเป็นคนแบบว่าเพื่อนเป็นคนช่างเลือกมากเขาเป็นคนแบบ เขามีบารมีสูงเขามีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยจริงๆตอนเจอหน้ากันครั้งแรกยังไม่ชอบเลยนะอันนี้พูดตรงอย่าไปบอกเอ็ดนะ
ต้องเอาไม่ไม่เป็นไรบอกเขาเข้าไปเลย
อ๋อโทษทีโทษทีไม่เพราะว่าเขาดูแบบเท่ๆเงียบๆไงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเก๊กอะไรวะเออก็
ก็คือง่ายๆว่าถ้าเอ่อตั้งแต่เอ็ดมีวิลเลียมเข้ามาเพื่อนเปลี่ยนไป
จะพูดอย่างนั้นก็ถูก เหงื่อแตกเลย เดี๋ยวพูดพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันฟ้องร้องผม
เขาเปลี่ยนไปเนี่ยนะ
แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไง
เขาเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างเอาจริง
ก็ดูมีความสุขดูโหงวเฮ้งดูเป็นแบบเอาเอาเขาบอกว่าคนเป็นดาราดูมีความสุขนะแต่อันนี้ลองดูดีๆเป็นเพราะว่าเป็นดาราหรือเปล่า
ๆอ่า
เออหรือว่าแบบใช้ชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบออลงออร่ามีความสุข happy ในทุกๆวัน
เออ
มันมีจังหวะที่เขาพาน้องเข้ามาแนะนำกับแก๊งเราบ้างไหม
คือผมมารู้จักอยู่แล้วผมรู้จักวิลเลียมอยู่แล้วแต่ว่าก็มีไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเราแซวๆเขาขนาดนี้กลัวเขาเอาคืนไหม
อ๋อผมไม่อยู่ให้แซวหรอกครับ แล้วผมก็คงไม่เชิญมาให้แซวอย่างนั้นแหละฮะพอเขาจะพูดปุ๊บปิดไมค์
เออ เออ
ไม่มีแน่นอน
เขาดูเด็กลงบ้างไหม
ดูสิครับ
มีความรักเขาดูเด็กลงบ้าง
เขาดูหน้าตาออลงออร่าดู happy ดูมีความสุข
สดใส
ดูเป็นดาราแล้วแล้วก็ดูเป็นดาราที่มีความสุขมากๆด้วย ดูแบบอยากออกไปใช้ชีวิตได้อยากทำงานอ่ะ
เออเราก็เหมือนเหมือนจะอิดอิดเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เหมือนจะอิจฉาเขาหรือเปล่า
ผมมีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
ก็เหมือนดีใจที่เขามีความสุขเหมือนเรา
จริงๆใช
เออ่ อ่ะอันนี้เนาะเห็นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเข้าป่า ที่เห็นพูดบนเวที
อ๋อไม่ใช่ผมครับผมผมไม่เข้าป่า
เราจะไปไหน
ไปเกาหลีฮะ
อืม
อะไรเนี่ย แต่ไปจริงครับคิดว่าจะไปเกาหลีเลยไปเที่ยวกับแม่
เออ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้วางแผนทีไปไปก่อนก่อนเออปีใหม่ปะ
อันนี้ไม่ปีใหม่อันนี้ก็แบบว่าจะไปเที่ยวกับแม่กับหลานสาวแล้วก็กับพี่สาวก็คือจะพาเขาไปแบบมาม่าอย่างมาม่าเนี่ยก็จะไปแบบครั้งแรกเลยหลานด้วย ใช่
มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงเวลาที่เราว่างพอดีหรือเปล่า
มันเป็นช่วงเวลาที่ว่างพอดีด้วยแล้วคิดว่า มันต้องพักผ่อนบ้างแล้วก็ fulfill บ้างแล้วก็เคยบอกกับตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราต้องให้เวลากับครอบครัวบ้างแล้วเราต้องพาหม่าม้าไปอย่างนั้นอย่างนี้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นทริปที่หมามา request เองเลยเปล่าหรือว่าเรา
ไม่เรามาม้าไม่มาม้าเป็นคนชอบแบบอุ้ยไม่ไปไม่เอาแต่ว่าแบบ
เราเสนอไป
เราบอกว่าไปเถอะมาม้าแบบอยากให้มาม้ามีความสุขเขากลัวว่าเราจะใช้เงินเยอะ
อืม
เราบอกว่าอุ้ยมันก็เยอะแหละแต่ว่าถ้ามันเทียบกับเวลาที่เราจะได้ใช้ด้วยกันมันคุ้มค่ากว่า
จัดแผนเองหมดเลยปะ
จัดแผนเองหมดเลยครับไม่มีแผนด้วยซ้ำตอนเนี้ย
อ่า
ก็คิดว่าแต่จองตั๋วแล้วนะแต่ไม่มีแผนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปลุยกันข้างหน้าไม่ได้คิดเยอะว่าต้องไปทำอะไรมาม่าก็คงทำบุญ
กะว่ากะสักกี่วัน
ผมมาอยากกินเนื้อย่างมาม่าเราถือเจ้าแม่กวนอิม
อ๋
บาร์บีคิวอาจจะทิ้งมาที่โรงแรม
ก็เดี๋ยวเราแอบไป
ไปกับหลาน ไปกับหลานหลานผมก็โตแล้วสิบแปดแล้วหลานสาว
อันนี้เล็งๆไว้ประมาณกี่วันหรือว่าอะไร
คิดว่าจะไปสักครึ่งปีฮะ
โอเคนะโอเคโอเค
เราเล่นเราเล่นไปไปสักช่วงหนึ่งครับ
เออ แล้วอย่างนั้น
ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปทำอะไรเลยจริงๆผมไปเที่ยว
เออไม่ พี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ไม่มีพิรุธ โอเค
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาก็เป็นผมคนเดิม
ยังยิ้มได้เหมือนเดิม
ผมกลับมาเดิมยิ้มอย่างนี้ตึงๆนิดนึงแต่ว่ากลับมาเหมือนเดิม
อย่าดูตาเราอะตาเรามันออก
ตาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม ทุกคนจำไว้
ไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวจริงๆไปเที่ยวกับหลาน
โอเคโอเค เออ
หลานเมื่อกี้ก็มีแบบไวรัลที่หลานแบบ
หลานก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
ตามรอย ไม่ใช่
ไม่ใช่
หลานตามรอย
เออตามรอยตามรอยเรา
ตามรอย ใช่ก็แบบว่าเอ้ยหลานแบบเราก็ไม่เราเป็นคนที่เจอหลานน้อยมากแล้วแบบพอมาเห็นอีกทีเอ้ยเต้นแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ น้องดูโตขึ้นเราก็แบบพยายามผลักดันว่าเออออกไปใช้ชีวิตนะไปเจอทางเลือกเยอะๆอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็สนับสนุนอย่างไป เราเคยบอกเขาด้วยนะว่าแบบเอ้ยจะเข้าปีหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนร่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เราอยากอยู่ตรงนี้
เออ
เราจะจะไม่ไปไหน
ซึ่งใช่ก็ยังแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรจริง
ไม่เอาโอเคโอเคโอเค
หลานก็ไม่ได้ทำ
โอเคเข้าใจอยู่ จริงแล้วนะ จริงแล้วนะ
ผมก็แซวพี่เลยจนมันไปไหนไม่รู้แล้วนะ
จริงแล้ว
อ๋อหลานตามรอย
อ๋อหลานหลานทำรอยอย่างนี้ก็จะจะเรียกว่าเป็นป่าดันได้ไหม
คิดว่าดันครับแต่ว่าก็ให้น้องเจอด้วยตัวเองอยากเป็นยังไงก็ให้มาดูว่าชีวิตศิลปินเป็นไงชีวิตแดนเซอร์เป็นไงสายอาชีพเขาถ้าเขาอยากเลือกเต้นมันจะไปได้ถึงตรงไหนบ้าง
แววเข้าไปทางไหนได้มาก
ผมว่าเต้นเนี่ย
สำหรับตัวเราเอง
เต้นเนี่ยเอาเรื่องเต้นเนี่ยเต้นนี่เขาเอาเรื่องเลย
ก็คือลายลายก็คือชัดพอกับเราไหมหรือว่าเราเรามีแบบปล่อยคลายตะขาบให้เขาบ้างไหม
พอๆกัน เอาจริงๆผมไม่ได้สอนเลยนะ
อ้าว
สิ่งที่เขาเต้นได้ผมไม่ได้สอนเลยแบบคือจริงๆเขาอยากเป็นอะไรให้เขาเป็นแบบเขาเลยเราสนับสนุนแต่เราก็ ไม่อยากไปเชฟไม่อยากไปทำอะไรเขาใช่
แต่ถ้าเขาทำได้เราสนับสนุนแน่นอน
ทำได้ก็ดีใจคือเรามีเรามีโกให้เขาตลอดแต่เราจะไม่บังคับว่าเอ้ยทำแบบนี้จะได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ support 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 เสมอ
เออ
เผื่อแก่ไปเขาจะให้เลี้ยง
ได้ไม่ทำนะสรุป
ไม่ทำ
ไม่ทำ
โอเค ยิ้มพี่ โอเค โอเคนะ อู้ตับตับตับข้างนั้นนะ
ขอบคุณครับ